อาจารย์ธงทองวิจารณ์แรงครูกายแก้ว ยกคำโบราณเตือน ผีป่าจะวิ่งมาสิงเมือง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ จากกรณีกระแสความสนใจรูปปั้นของครูกายแก้วที่ตั้งอยู่บริเวณแยกรัชดาลาดพร้าว ซึ่งมีการอ้างถึงประวัติว่าเป็นบรมครูผู้เรืองเวท เทพเจ้าแห่งโชคลาภ ซึ่งมีประชาชนผู้ศรัทธาแวะเวียนไปกราบไหว้กันอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ปรากฏข่าวเรื่องครูกายแก้วว่าเป็นรูปเคารพที่ได้รับความนับถือในหมู่คนจำนวนหนึ่ง ในว่าครูกายแก้วนี้เป็นครูบาอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ผมไม่เคยเห็นหลักฐานยืนยันได้แน่นอนว่าเล่าลือกันมาจากไหน ความเลื่อมใสในเรื่องนี้แม้ไม่ผิดกฎหมายแต่สามารถบ่งบอกถึงความไม่มั่นคงทางจิตใจของสมาชิกในสังคมได้ระดับหนึ่ง และถ้าไม่เกรงใจกันแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นระดับที่สูงมากเสียด้วย รูปอะไรก็ไม่รู้ กราบไหว้กันอยู่นี้ มองในทางศิลปะก็สอบไม่ผ่านแน่ จะว่าเป็นมนุษย์ก็เห็นจะไม่ใช่ จะเป็นสัตว์ก็ไม่เชิง ผมยังนึกไม่ออกว่าการไปบูชารูปปั้นอย่างนี้จะเป็นสวัสดิมงคลได้อย่างไร แถมเกรงว่าจะเกิดผลตรงกันข้ามเสียด้วยซ้ำ สำหรับประเพณีบ้านเมือง สถานการณ์อย่างนี้ คล้ายกับที่คนโบราณที่ท่านพูดไว้เป็นวรรคหนึ่งจากเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยามาจากบทที่ว่า พระคงคาจะแดงเดือดดังเลือดนก อกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นจะออกไปสู่ไพร สำหรับกรณีดราม่าของครูกายแก้วนั้น ชาวเน็ตก็เสียงแตก บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไหว้ผี โดยชาวเน็ตต่างสงสัยถึงที่มาของครูกายแก้วว่าเป็นเทพหรือมาร จนเกิดดราม่าถกเถียงว่าจริงๆแล้วควรกราบไหว้บูชาหรือไม่ แถมยังมีดราม่าวิธีการไหว้รวมไปถึงของไหว้ที่จะนำมาบูชา ซึ่งสร้างความข้องใจให้กับชาวเน็ตจนกลายเป็นคำถามว่านี่หรือเมืองพุทธ 1. ครูกายแก้วถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล มีการขุดคุ้ยประวัติว่าไม่ใช่สายขาว แต่เป็นสายดำที่มาจากเขมร และคำกล่าวอ้างที่ว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมรโบราณนั้นไม่จริง 2. ชาวเน็ตบางส่วนไม่เห็นด้วยกับการบูชาครูกายแก้ว มองว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้กราบไหว้บูชาไสยศาสตร์ 3. มีชาวเน็ตอีกฝั่งเปิดเผยว่าครูกายแก้วนั้นมีมานานแล้ว ตนก็กราบไหว้บูชามานานกว่า 3 ปี แต่เพิ่งมาดังเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้ และในต่างประเทศนิยมกราบไหว้บูชากันมานานในหมู่นักธุรกิจ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ออกมาพูดถึงครูกายแก้ว เริ่มจากผู้เชี่ยวชาญด้านจารึกเขมรโบราณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กังวล คัชชิมา อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาตะวันออก มหาวิทยาลัยศิลปากร ออกมาเปิดเผยว่า ครูกายแก้วแท้จริงแล้ว ไม่มีจารึกใดปรากฏชื่อดังกล่าว หรือบอกว่าเป็นบรมครู พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเขมรโบราณ ด้านอาจารย์ไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย และอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี มองว่าเรื่องนี้ครูกายแก้วไม่ใช่เทพ แต่เป็นอสุรกาย ชี้นักการตลาดทำเพื่อต้องการหลอกคนจีนมาลงทุนในย่านนี้ และหลอกขายรูปบูชาเท่านั้น จากนั้นก็มีดราม่าล่าสุดเกิดขึ้นอีก โซเชียลเดือดลูกศิษย์ลึกลับ เผยวิธีฆ่าหมาแมวบูชายัญครูกายแก้ว ซึ่งใน Facebook กลุ่มลูกศิษย์ของครูกายแก้ว บรมครูผู้เรืองเวท ซึ่งมีสมาชิกราว 1,300 คน มีโพสต์ที่สร้างความตกใจให้กับชาวเน็ต โดยระบุว่าระหว่างลูกหมากับลูกแมว เอาสัตว์ชนิดไหนมาบูชายัญครูกายแก้วดีครับแถวบ้านผมมีหมากับแมว เพิ่งคลอดพอดี เลือกไม่ถูก และอีกโพสต์ออกมาแนะนำวิธีบูชาระบุว่า เราหาตามเพจคนโพสต์หาบ้านของน้องแมว ยิ่งเป็นลูกแมวดำยิ่งดี ลูกแมวดำ9ตัว ขออะไรได้หมด เอาใส่กระถางสดๆ เอาดินดำกลบ ปลูกดอกไม้ถวายครูท่าน และจากกรณีดราม่านี้เอง ทางด้านมูลนิธิ Watchdog Thailand ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุว่ากำลังเป็นประเด็นร้อน ข่าวลัทธิกายแก้ว ใช้ลูกหมาลูกแมว มาบูชายัญ ทางด้าน Watchdog กำลังตรวจสอบเรื่องนี้ ขอประชาชนรักสัตว์อย่าเพิ่งตระหนกตกใจ แต่ละโพสต์ล้วนใช้ชื่อเฟซอวตารทั้งนั้น ต่อมาทางด้านแพรรี่ไพรวันก็ได้มีการโพสต์ข้อความวิจารณ์ดังกล่าวว่า บ้ากันไปใหญ่แล้ว เลอะเทอะเปรอะเปื้อน ยุคเสื่อมศีลธรรมที่แท้ทรู อย่าหาทำนะคะ การทำลายชีวิตสัตว์อื่น ถือเป็นบาป และไม่ก่อให้เกิดผลสำเร็จใดๆ ในสิ่งที่อ้อนวอนปรารถนาค่ะ การบูชายัญที่ถูกต้องในทางพระศาสนา คือการให้ชีวิต ไม่ใช่การทำลายชีวิต คือการเจริญเมตตา แบ่งปันสิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้ ไม่ใช่การเซ่นสรวงบูชาอย่างที่ทำกันนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลไว้ชัดเลยว่าผู้ฆ่าย่อมได้รับการฆ่าตอบผู้ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตเมื่อให้อายุย่อมได้อายุเพราะเป็นเหตุให้มีอายุขัยยืนยาวเมื่อให้อภัยและให้ความอิสระเสรีแก่สัตว์อื่นย่อมมีอิสรภาพไปทุกภพทุกชาติซึ่งล่าสุดนั้นนายณัฐวุฒิรัตนสุขหลานของอาจารย์สุชาติผู้ก่อตั้งเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่ซึ่งภายในเทวาลัยแห่งนี้มีรูปปั้นครูกายแก้วขนาดเท่าคนจริงซึ่งเป็นต้นสายของการบูชาครูกายแก้วกล่าวว่าที่มีคนในโซเชียลแนะนำให้นำสุนัขหรือแมวไปบูชายัญครูกายแก้วนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดเพราะจากการที่ตนศึกษากับอาจารย์สุชาติมาไม่เคยทำพิธีบูชาด้วยของสดแม้แต่อย่างเดียว โดยการบูชาครูกายแก้วให้นำแต่ผลไม้ดอกไม้ขนมหวานหรือทองคำไปถวายสักการะเท่านั้นพอไม่มีของสดหรือของมึนเมาใดๆครูกายแก้วไม่ชอบของสดการตั้งโต๊ะทำพิธีจึงใช้วิธีจำลองขนมหรือถั่วต่างๆให้เป็นรูปของสดต่างๆแทนทั้งหัวหมูไก่เป็ดกุ้ง สุดท้ายนี้ก็ต้องย้ำว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะและถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ